ค่ะ เริ่มจากท่าโต๊ะค่ะ จัดตำแหน่งนะคะ ให้ข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่เข่าอยู่ใต้ข้อต่อสะโพกค่ะ นิ้วมือกางกว้าง กระจายน้ำหนักทั่วทั้งฝ่ามือนะคะ ลากหลังเท้าลงค่ะ กระชับหน้าท้องไว้ค่ะ เราจะทำท่า cat and cow 5รอบค่ะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นหย่อนหน้าท้องลง ยืดกระดูกสันหลังลง หายใจออกม้วนก้นกบ ม้วนก้นกบ เก็บคางชิดอกตามองที่สะดือค่ะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น เชิดหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลัง เก็บคางชิดอกตามองที่สะดือ หายใจเข้าแผ่หลังค่ะ เป็น cow pose ค่ะ หายใจออกโก่งหลัง เป็น cat pose ค่ะ หายใจเข้า ยืดลำตัวไปด้านหน้า หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้ายกมือขวาเปิดอกขวาขึ้นค่ะ หายใจออกลดมือขวาสอดใต้แขนซ้าย วางไหล่ขวาลงวางศีรษะลงค่ะ วางขมับขวาที่พื้นแมทค่ะ หายใจเข้ายืดแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน หายใจออกผ่อนคลาย ค้างไว้ตรงนี้ค่ะ 3-5 รอบลมหายใจ ถ้าใครแค่นี้ไม่ตึงเนาะ เอามือซ้ายบิดมาจับหน้าขาขวาค่ะ สะโพกต้องอยู่เหนือเข่านะ รับรู้ความรู้สึกของการบิด บิดมองข้ามหัวไหล่ซ้ายขึ้นไปค่ะ เป็นท่าทวิสบิดตัวเนาะ ช่วยกระตุ้นอวัยวะในช่องท้องนะคะ ถ้าบิดจะช่วยเกี่ยวกับระบบการย่อยนะคะ อย่าลืมค้างท่าไว้ 3-5 รอบลมหายใจนะ หายใจตลอดระหว่างทำท่านะ ไม่กั้นหายใจนะคะ คลายค่ะ เดินมือกลับมา ยกตัวกลับมาค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ หายใจเข้า วาดแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน หายใจออกลดแขนซ้ายสอดใต้แขนขวาวางไหล่ซ้ายลงค่ะ หายใจเข้า ส่งแขนขึ้นหาเพดาน ใครแค่นี้ยังไม่ตึงมากพอ อ้อมแขนขวาไปจับที่หน้าขาซ้ายค่ะ บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ สะโพกไม่ยกไปยกมานะ มองขึ้นหาเพดานก็ได้ค่ะ เพิ่มการบิดเพิ่มเนาะ ท่านี้ได้ประโยชน์ที่อวัยวะช่องท้องและคลายกล้ามเนื้อหลังส่วนบนด้วยนะคะ ให้ 3-5 รอบลมหายใจนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ส่งแขนขวากลับมาที่เดิม ดันลำตัวขึ้นค่ะ หายใจเข้าหายใจออกผ่อนคลายอยู่ที่ท่าโต๊ะสักครู่ค่ะ ทีนี้วางหน้าท้องลงวางข้อศอกลงค่ะ เป็นสปริงนะคะ ข้อศอกอยู่ใต้หัวไหล่ ขอขยับนิดนึง ข้อศอกอยู่ใต้หัวไหล่นะ เปิดมือให้กว้างขึ้นนิดนึงเพื่อการทรงตัวได้ค่ะ หายใจเข้า หายใจออก แล้วเรากดลำตัวขึ้น ดันอกไปด้านหน้า ดันหัวไหล่ไปด้านหลังค่ะ ส่งอกด้านหน้าได้ทำงาน ยืดหน้าท้องค่ะ หายใจเข้าหายใจออกกดมือแล้วยืดแขนขึ้นค่ะยกตัวขึ้นค่ะยืดไปถึงหน้าท้องเลยนะคะ กดอุ้งเชิงกรานลงที่พื้นนะคะแล้วดันอกไปด้านหน้าค่ะ กระชับกล้ามเนื้อต้นขาค่ะ กดต้นขาลงนะดึงหน้าท้องลง support หลังกันนิดนึงนะคะจะได้น้ำหนักไม่กดลงไปที่หลังมากนะคะยืดกล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อลำตัวด้านหน้านะคะ ท่านี้ช่วยยืดกล้ามเนื้อแล้วก็อวัยวะภายในได้รับการยืดด้วยนะคะ ส่งเสริมการไหลเวียนเพิ่มการไหลเวียนของน้ำเหลือง ของเหลวในช่องท้องได้ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ค่อยๆคลายค่ะ วางศอกลงค่ะ แล้วเอามือไว้ข้างอกแล้วดันตัวกลับมาที่ด้านหลังค่ะนั่งลงทับส้นเท้าค่ะถอยสะโพกนั่งทับส้นเท้าสู่ท่าชายโพสค่ะวางหน้าผากลงที่พื้นค่ะคลายหลังสบายๆหายใจเข้าลึกหายใจออกยาว หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นค่ะ หายใจออกเราจะดึงเข่าขวา ไปหา หลังข้อมือซ้ายค่ะปัดเท้าไปที่หลังข้อมือซ้าย แล้ววางสะโพกไปทางขวาค่ะ งอเข่าซ้ายขึ้นมาค่ะ ขาทำมุม90องศานะแบบนี้นะ ข้อเท้าเข่ากับต้นขาทำมุม90องศาทั้งสองข้างค่ะ มือซ้ายวางที่พื้นค่ะ หายใจเข้าชูมือขวาขึ้น หายใจออกเอียงตัวไปทางซ้าย พยายามยืดแขนให้ตึงนะคะจะได้ยืดเพิ่มนะคะเอาเท่าที่ไหวนะ ลำตัวด้านขวาจะได้ทำงานนะหายใจเข้าลึกหายใจออกยาว3รอบลมหายใจ จะตึงๆหน่อยนะคะท่านี้ ค่อยๆคลายค่ะ ยกตัวกลับขึ้นมา เก็บขาซ้ายมาข้ามเข่าขวาค่ะ พับเก็บส้นเท้า ข้าง ขวามาที่ข้างสะโพกค่ะ เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดู เท้าซ้ายวางให้เต็มฝ่าเท้านะคะ เอามือขวา โอบเข่าซ้าย แล้วมือซ้ายวางไว้ด้านหลังสะโพกค่ะ หายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออกบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายเลยค่ะ บิดจาก เอวอกและศีรษะ บิดเป็นลำดับสุดท้ายนะคะทุกลมหายใจเข้ายืดหลังขึ้นทุกลมหายใจออกบิดเพิ่มค่ะ หายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออกดึงเข่าเข้าหาไหล่ค่ะแล้วเปิดลำตัวเพิ่มค่ะ คลายค่ะกลับมาด้านหน้าค่ะ แล้วคลายออกจากท่าค่ะ แล้วไปที่ท่าโต๊ะอีกรอบ เปลี่ยนข้างนะคะดึงหน้าแข้งซ้าย เอาหน้าขาเท้าเอาเท้าซ้ายไว้ที่นิ้วก้อยมือซ้ายค่ะขาทำมุม90องศานะคะ หันลำตัวไปทางหัวเสื่อมือขวา กางออกไปถึงตรงไหนเอาแค่นั้นชูมือซ้ายขึ้นค่ะ หายใจออกเอียงตัวไปทางขวาค่ะ รับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะท่านี้จะยืดตึงเอวซ้ายห่วงยางข้างซ้ายจะได้ลดเนาะยืดให้ตึงนะคะแขน ค่อยๆคลายยกตัวขึ้นหายใจเข้าค่ะหายใจออกลดมือลงผ่อนคลายค่ะ เบี่ยงขา เบี่ยงขาซ้ายมาแล้วเบี่ยงขาขวา ไว้ ข้างสะโพกซ้ายนะ วางฝ่าเท้าซ้ายลงที่ข้างหัวเข่าขวาค่ะ มือขวาวางด้านหลังสะโพกค่ะมือซ้ายโอบเข่าไว้ มือขวากอดเข่าไว้ ถ้าใครมีความยืดหยุ่นดีเอาแขนขวาค่ะ หัวเข่าซ้ายค่ะ แล้วแขนซ้ายประคองไว้ด้านหลัง ตามองข้ามไหล่ขวาไปด้านหลังบิดมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะ หายใจเข้า ยืดหลังขึ้นหายใจออก บิดเพิ่ม หรือแค่นี้ใครยังไม่รู้สึกว่าตึงมากพอสอดไป เอาแขนแตะที่ เอวขวานะคะแล้วบิดลำตัวมองข้างหัวไหล่ซ้ายค่ะ หายใจเข้าหายใจออกคลายค่ะ แล้วเหยียดขาไปด้านหน้าค่ะ ขยับขา ขึ้นลงขึ้นลงวอร์มก่อนสักครู่ก่อนไป ท่าต่อไปนะคะเอาเท้าประกบกัน เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูดีกว่าเท้าประกบกัน เอามือจับที่ปลายเท้าค่ะ กับคือปีกผีเสื้อกันขยับ ขาขยับหัวเข่าทั้งสองข้างขึ้นลงขึ้นลงใครไหวหรือมี ความยืดหยุ่นดีก็ โก่งหลังเล็กน้อยแล้วเอาหัวเข่าตีข้อศอกนะ ข้อต่อสะโพกจะได้ทำงานด้วยนะคะหายใจเข้า หายใจออกลึกๆยาวๆสัก 3-5 รอบลมหายใจค่ะ และยกตัวขึ้นมา สู่ท่ามาลาสนะพนมมือไว้กึ่งกลางหน้าอกค่ะเอาศอกขัดหัวเข่าค่ะ หายใจเข้า หายใจออกลึกๆยาวๆค้างไว้สัก 3-5 รอบลมหายใจศอกต้านเข่าเข่าต้านศอก ต้านกันนะคะถ้าไม่ต้านกันไม่เกิดประโยชน์นะทุกคน หายใจเข้าหายใจออกเอามือจับที่ข้อเท้า หายใจเข้า หายใจออกส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน แล้วบิดลำตัว มองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะค้างไว้1 2 3กลับมาตรงกลางเปลี่ยนข้างค่ะเอามือซ้ายกำข้อเท้าซ้ายส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานแล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะ 3 2 1กลับมาตรงกลางค่ะ คลายค่ะกอดเข่าที่อกค่ะ เอาหน้าผากวางที่หัวเข่าค่ะวางไว้3 2 1ยกลำตัว
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ